ผ้า Buff นะคะ ผ้า Buff อย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีรูปแบบที่หลากหลาย มีลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ผ้า Buff นะคะจะมีความพิเศษคือจะมีความบางเบา ไม่หุ้มน้ำแห้งเร็วนะคะ เทคนิคของแต่ละคนในการใช้ Buff ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับตูนจะใช้ด้วยกัน2แบบก็คือเอามาพันตรงข้อมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ในการซับเหงื่อระหว่างแข่ง 2 ตูนจะใช้ ตรงคอแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่น้ำแข็งลงไปในระหว่างผ้าเพื่อลดอุณหภูมิของตัวเองในการแข่งขัน ถ้าเกิดมีอุณหภูมิที่ร้อนร่างกายเราก็จะทำให้เกิด heat stroke ได้นะคะ การเอาน้ำแข็งมาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นการบรรเทาแล้วก็ลดอุณหภูมิร่างกายของเราทำให้ส่งผลการวิ่งดีขึ้นค่ะ เทคนิคหลาย ๆ แบบก็คืออาจจะเอามาผูกไว้ด้านหลังของผมสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือเป็นที่คาดผมสวยงามแตกต่างกันออกไปแล้วแต่เทคนิคการใช้ของแต่ละคนที่จะใช้ค่ะ